คุณลักษณะการเป็นพลเมืองที่ดี ผู้เป็นพลเมืองต้องมีคุณลักษณะของการเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย สาม ประการ คุณลักษณะที่หนึ่ง การเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ได้แก่ การยอมรับนับถือและเคารพในความเป็นคนของตนเองและผู้อื่น พร้อมทั้งปฏิบัติต่อกันในฐานะคนเหมือนกัน ไม่ดูหมิ่นเหยียดหยามกัน ตัวอย่างเช่น ไม่ดูหมิ่นหรือรังเกียจคนที่มีสถานะด้อยกว่าเรา รวมถึงการบูลลี่คนอื่น เพราะทุกคนมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน คุณลักษณะที่สอง การเคารพสิทธิเสรีภาพและกฎกติกาของสังคม ได้แก่การให้ความสำคัญต่อสิทธิเสรีภาพและกฎกติกาของสังคม ทำได้โดยการเคารพและปกป้องสิทธิเสรีภาพของตนเอง ผู้อื่น ชุมชน และสังคมส่วนรวม โดยไม่ให้ใครละเมิด และในขณะเดียวกัน เราต้องไม่ละเมิดผู้อื่นด้วย ตัวอย่างเช่น ในการใช้รถใช้ถนน เราต้องปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด ไม่ฝ่าไฟแดง หยุดรถเมื่อเห็นคนข้ามทางม้าลาย รวมถึงปฏิบัติตามกฎกติกาต่างๆบนท้องถนน กฎกติกาของสังคม หากทำผิดต้องยอมรับโทษตามกฎหมาย หากกฎกติกาใดไม่ยุติธรรมและไม่ชอบธรรม ก็สามารถเสนอ ปรับปรุงและแก้ไขได้ คุณลักษณะที่สาม ความรับผิดชอบต่อตนเอง ผู้อื่น สังคม และประเทศชาติ ได้แก่ การมีจิตสำนึกสาธารณะ ทำหน้าที่ของตนเอง ใช้หลักประชาธิปไตยในการดำเนินชีวิต มีส่วนร่วมทางการเมืองและแก้ปัญหาสังคม ใช้เหตุผลในการตัดสิน ไม่ใช้ความรุนแรง ยอมรับเสียงข้างมาก และเคารพสิทธิเสียงข้างน้อย ตัวอย่างเช่น การไปลงคะแนนใช้สิทธิเลือกตั้ง ทำหน้าที่พลเมืองที่ดี ในการใช้สิทธิตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อย่างไรก็ตาม การเป็นพลเมืองนั้นไม่ยาก แต่การที่จะรักษาคุณภาพของความเป็นพลเมืองให้ดีนั้น จำเป็นต้องหมั่นฝึกฝน และทำหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยยึดตามคุณลักษณะสามประการ ไว้เป็นแนวทางปฏิบัติในชีวิตประจำวัน พลเมืองดีเริ่มที่ตัวเรา